สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 10 UC นะคะ วันนี้จะมาทำฉายากินไก่ไร้เลือดกันนะคะ ต้องอยู่ในระดับแพลตินัมหรือสูงกว่า และชนะโดยไม่ฆ่าใคร1ครั้งนะคะ ในโหมดคลาสสิกแบบเดี่ยวเท่านั้นนะคะ จะเลือกลงที่มีคนนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยยิงบอทเราด้วยนะ ขอแค่เขาไม่เห็นเราก็พอนะคะ ฉายานี้นะคะต้องขึ้นอยู่กับดวงนะคะทุกคน จังหวะนี้ขอวิ่งไปเก็บปืนก่อนนะคะ เก็บปืนเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ตึกด้านหน้าเรานะคะ ไปแอบเนียนๆ มาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการใช้รถนะคะ ขับชนสลับตำแหน่งที่นั่งนะคะ สำหรับใครที่ตัดสินใจทำในโหมดที่มีรถพาหนะใช้นะคะ แล้วก็ขับชนนะคะ เพื่อไม่ให้บอทเปิดตำแหน่งเรานะ แต่ที่เลือกด่านนี้นะคะ เพราะคนมันน้อย แล้ววงสุดท้ายก็แรงด้วยนะคะ ระหว่างนี้ก็รอกันไปก่อนนะคะ รอเวลา มีคนมานะคะ เราต้องนิ่งสุดๆนะคะ ให้เขาคิดว่าไม่มีคนอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเขาวิ่งนะคะ แล้วเล่นตามหลังเขานะ วงกำลังจะมานะคะ เราอยู่นอกวงด้วย ได้ยินเสียงกระโดดนะคะ ตอนนี้เหลือ5คนสุดท้ายแล้วนะคะ ยิงขู่ได้นะคะ แต่ห้ามยิงให้ตายนะ ดูเชิงตอนนี้น่าจะเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บพวกระเบิดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อแบบจะได้สร้างความปั่นป่วนให้เขานะ ตอนนี้วงก็ไล่แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าวงกันก่อน พยายามแอบเนียนไว้ในวงนะคะ หลังมีคนอยู่นะคะ ขอหลบในบ้านก่อนนะคะ มีคนตายโซนนะคะทุกคน ตอนนี้เหลือ2คนค่ะ มีหน้าเรา1 แต่ว่าอีกคนนึงยังไม่เห็นนะคะว่าอยู่ตรงไหน วงไม่ได้เรานะคะ น่าจะแย่อยู่ ข้างหน้าเรามี1คนนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าวงก่อนดีกว่าค่ะ เรารู้ตำแหน่งแล้วนะคะว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ตอนนี้กำลังวิ่งแบบพี่ตูนเลยค่ะ วิ่งอย่างเดียว ไม่ฆ่านะ วิ่ง ตอนนี้เราถือว่ามาวิ่งเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ มุมนี้กำลังสวยเลยค่ะ แต่ว่าคนด้านบนนะคะ เขามาพอดีเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นก็คือแบบเล่นยากนะคะ เดี๋ยวสร้างความปั่นป่วนหน่อยนะคะ เขาน่าจะเจอกันแล้วนะคะ วงไปได้นะคะ แต่อย่าให้ไกลเรามากนะ <laughs> วิ่งตามยากจังเลยวงเนี่ย เหมือนเขาซื้อวงมาเลยค่ะ วงไม่เข้าข้างเลย วงใจร้ายอะ ตอนนี้นะคะ คนที่อยู่หน้าเราคือเขาไม่ค่อยสนใจหลังนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนตำแหน่งไป อ้อมหลังเขาเข้าวงนะคะ เพราะเขาไม่ได้สนใจเรานะ เหมือนเขาเห็นตัวแล้วแบบจะเอาคนนั้นก่อนอะ อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ จังหวะนี้อย่าเห็นนะ คิดว่าตัวเองโดนยิง <laughs> เหลือ 1-1 นะคะ คือตอนนี้ตัดสินใจอ้อมมาเข้าวงนะคะ แต่ว่าจะอ้อมมาที่เขาเคยอยู่นะคะ เพราะว่าเหมือน โอ้โห สภาพหัวใจจะวาย คิดว่าตัวเองโดนยิงอ่ะทุกคน เขาคงซื้อวงมาแหละ หนีตลอดเลยค่ะ เขาตัดสินใจเป็นงูนะคะ เป็นงูด้วยละกัน อย่าเห็นละกัน ตอนนี้ก็คลานตามหลังเขานะคะ เขาน่าจะเอาชัวร์แหละทุกคน เขาลุกแล้วนะคะ ใจอยู่ตาตุ่ม รู้นะคะว่าทุกคนเคยเป็น <laughs> เวลาทำฉายานี้ ปาสโมกก่อนนะคะ วงอยู่ตรงกลาง วงนี้นะจริงๆเลย ปาระเบิดล่อนิดนึงค่ะ วงบังคับอีกแล้ว บังคับให้เข้าวงอีกแล้ว เกือบแห้ง เกือบโดนระเบิดตัวเองนะคะ นาทีระทึกมาก แต่ดีนะคะที่เขาแบบไม่ค่อยกล้าเล่น น่าจะเอาความชัวร์แหละ ได้ยินเขาพันแผลนะคะ น่าจะไม่มียาใหญ่นะคะ ก็น่าจะเข้าทางเราเลยนะคะ จังหวะนี้นะคะ วงบีบพอดี เลยตัดสินใจปาไฟไปนะคะ เพราะว่าเขาวิ่งได้ทางเดียวคือนอกโซน นี่ไงคะ ว่าแหละ ก็ชนะที่1 สำเร็จนะคะ สำหรับฉายากินไก่ไร้เลือดนะคะ ก็ทำยากอยู่นะคะ ฉายานี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ ลองกิน